นะครับผมผู้เบานะครับ ผู้เบาไอ MV นะครับพระเอก MV นะครับ ผมเพิ่นมาเกี่ยวเข่านะครับ ผม โอ้ ผู้ใดเชื่อไปเฮ็ดปุ๋ยบ่เนาะครับ ผมเกี่ยวเข่าก็เป็นนะครับ <laughs> เสียอย่างเดียวครับ ผมขี้ข้าน <laughs> เกี่ยวเข่าก็เป็นครับ ผมเสียอย่างเดียวครับขี้ข้านครับ ผม
เห็นแต่ผู้ใหญ่นั่นแหละเนาะ
สีเขียวนี่ไม่เห็นเลยดิ ห้อยหยังไง เอาปากคนแก้ม สาวหมอยก่อน สาวหมอยก่อน เบิดบ่มีคนย่องก็เมื่อยแล้วเด้
ผมมีคนย่องละเมื่อยเลยนะพ่อนะ
เขาโฮมแล้ว
นี่ครับผู้ใหญ่เพิ่นก็มานะครับ ผม นี่ครับผู้เบา MV นะครับ ผมพระเอก MV นะครับ เกี่ยวเขาเป็นด้วยเด้ครับ ผมนะ ได้กินข้าวน้ำย้อนอยู่ครับ ผมเสียอย่างเดียวครับขี้ข้านไปหน่อยครับผม
ก็เป็นแต่บุตรีกันนะบุตร ก็ไปได้ปล่อยตำรวจแท้
โอ้ใจเย็นล่ะเอ้ยหยอกหยอกหยอก
เสียอย่างเดียวเขาตำ
ได้กลม พุ่นหมา น้องนางน้องนางอยู่ในก่อเขาพุ่นนะ
ให้นึงมันหมดอยู่ตั้งหาก
แม่นครับ
คนละแปลง คนละให้ แล้วแล้วเท่านั้น ฮอดโฮมแล้วซ่าๆเพิ่นว่า
ฮอดโฮมแล้วซ่าๆบ่ต้องเฝ้า นะครับผม นี่ครับผมเนาะ ก็ทางชาวบ้านพ่อผู้ใหญ่ก็มาช่วยกันเต็มที่นะครับ ผมเนาะผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ 5นะครับ ผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะครับ ผมรู้ข่าวว่าเราจะเกี่ยวข้าวก็ได้ นะครับผ้าชาวบ้านเพิ่นมา
พอเจอร่มหน่อยก็จะช้าหน่อย ถ้าโดนแดดก็เร็วหน่อย
ใหญ่ไม่กินกาแฟเนาะ มันหมด
เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหบ่าวมืด ไม่อยากจะเชื่อ
นี่ครับพระเอก MV นะครับพระเอก MV พระเอก MV นะครับ ผมเกี่ยวข้าวก็เป็นครับ ผม ว่านแหก็เป็นครับ ผมผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยบ่เนาะครับ ผม
นี่ครับผู้ใหญ่เราสิครับ ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์
เฮ็ดพันธุ์บ่ได้นะครับเฮ็ดได้แต่ปุ๋ยนะครับ รุ่นนี้ครับ
สมัยก่อนให้ยังกินดีน่าได้บวช
ฮะ
อดแทบตายดิ
ก็จะเร็ว
ถึงไอ้แต่ก่อนนี่ผมเกี่ยวมาถึงร่มผมก็พักกันดิ
พักป่ะ
เออนะครับ พักอยู่ในร่มนี่แหละไม่ต้องไปไหน <laughs> ไอ้ผู้ใดอยู่กลางแดดก็เกี่ยวเลยครับเด้อ
พักที่เหรอ
ฮอดโฮมแล้ว อันนั้นขี้ข้านครับผมอันนั้นขี้ข้านแห้งขี้ข้านไงครับน่ะ
แม่บอก
เออสิเด้อล่ะ
นี่ครับบ่าวมืดเราก็ไม่รอช้านะครับ
เอ อพุ่นนะครับผม
นี่ครับ
กินเป็นต้องเกี่ยวเป็นครับ
ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ก็ลุยครับชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปากแปรกำลังนั่งหอบอยู่สิครับตรงนี้ครับ
ไปสงสารคนมัดเนี่ยเนาะ
ฟันใหญ่ดิ
ให้มันไม่เท่ากัน
พอน้องไปแล้วเรา
ขอบในจังไงก็ดีเด้อค่ะเด้อ
ของคอย
คือกิมรถ
เออ
บ่าวมืดเร็วบ่าวมืดเร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วไม่ได้ครับ ถ้าเร็วก็ออกแดด
เร็วออกแดดบอก อุ้ยรอดล่น
ช้าใช่ไหม ถ้าร่มมันช้าหน่อย
เดี๋ยว อันพ่อผู้ใหญ่ตะกี้เจ้าก็อยู่พวน
เขาก็จะว่าจิตจอบบอกว่า
นะนาเจ้าอยู่แดดพุ่นเด้
ไปวิญญาณเอาแล้ว เสียที่ปัจจัยแล้วเพราะว่า
เออ
โอ้คอยเข้าห้องเลยเสียอธิปไตยเลย
เสียละเกียดแล้ว
เมื่อคือบ่เกี่ยวของอ้ายมานำเป็นบ่เสียนะเขตอะไรบ่
เจ้านี่มันยองไว้อยู่นี่นะไปว่าเป็นอยู่นี่
โอ้คอยมาหมุนได้เยอะ หาปลาคนแจ้งก็
หมามาหมุนครับทับปลาควันแล้ว
เราลงด้วยช่วยกันครับนี้ ลุงก็ไปนู่นแล้วนะครับ
ผู้เดมันยังหมุนยงยางยงยางเดี๋ยวมา
ไหนหมาไหน
นี่อยู่ใน ป่าข้าวเนี่ย นี่ไง
หมาใครวะ
ไม่รู้
หมาตัวน้อย
หมาน้อยสองสามตัวอยู่นี่ หมานู่นอ่ะไอสวนยางมันมั้ง
ไม่ใช่หมาพี่ชัยเหรอ
ไม่ใช่
คุณทองอ่ะ อ่ะ เฮ้ย หมาหรือแมวไป
ไม่รู้หมาไม่รู้แมว หมามันมีหมาน้อยสองสามตัวมาวิ่งอยู่แถวหลังบ้านผมเนี่ย บ่ไปไซหรอกครับบ่าวมืดนะครับเฟี้ยโฮมอยู่นี่แหละครับ ผม อันท้ายมานี่40 นาทีแล้วบ่ทันได้ไปออกจากโฮมอยู่ครับ FC
เรื่องปกติ
เฟี้ยโฮมเลยบ่ไปไซมาไซเลยครับ ผมยางวนไปวนมานั่นน่ะเกี่ยวเขานะครับ ผม
เขาบอกว่าทำเรื่อยๆแต่ทำไม่หยุด
คนเกี่ยวแบบ เร็วมากนะครับ ผมนกคุณนะ โอ้
ก็มาหาปลาขอนเขาร่วม
บ่ได้มาหาปลาขอนเสือ ครับโอ้ชาวบ้านมาช่วยเยอะมากนะครับ ผม10-20 คนเลยนะครับ ผม แบ่งๆกันลงคนละทุ่งนะครับ ผมทั้งนี้ก็มีนะครับ ผมเนาะ ทั้งนี้ก็มีนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สุดยอดมากครับผมนี่นะครับผมประเพณี ลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับผมประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับผมที่ไม่เห็นมานานนะครับผมเราก็ทำไว้นะครับผมแล้วก็ถ่ายเก็บไว้เป็น ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับผมประเพณีของชาวอีสานก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับผมลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับผมแล้วตรงนี้หมาน้อยไหม หมาน้อย
มาบอก เป็นโคตรเขาจริงว่าแม่งมั่นจริง
นะครับ นี่ครับผมมันก็
ได้เปิดเพลงไปได้ค่ะกิมเนี่ย
แม่นี่เท่านั้นแล้วสาแหล่ว่าสันว่าหา <laughs> กินคนเลย <laughs> นะครับผมพูนะโอ้สุดยอดนะครับผมเนาะ สุดยอดนะครับผมพูนะครับโอ้คนเกี่ยวข้าว ประเพณีอีสานนะครับผมอันนี้เราก็ <coughs> เฮ็ดให้เบิ่ง นะครับ นะครับ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่ลงมาสักที
ฮะอะไรนะ
นั่นแหละโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อน้ำตาไหล
โอเคนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวจะลงไปเกี่ยวข้าวต่อละอ่ะสวัสดีครับผม